ข้อนี้นะครับ จะพูดยังไงดีอะ ต้องบอกว่าเป็นโบนัสของคนที่ชอบทำข้อสอบย้อนหลัง นะครับ ข้อนี้แทบจะเหมือน ข้อสอบ A-Level ปี 66 เลย น้องครับ ตอนนี้ที่พี่หนึ่งเฉลยอยู่เนี่ยมันเป็นข้อสอบปี 68 น้องลองคิดในใจดิถ้าน้องเป็นเด็ก 68 ที่ต้องทำข้อสอบชุดนี้ นะครับ หนูก็ควรจะต้องทำข้อสอบย้อนหลัง อย่างน้อยๆเนี่ย5ปี นะอ่ะอันนี้มันเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรจำได้ป่ะ พี่หนึ่งบอกว่าข้อสอบหลักสูตรใหม่เริ่มปีอะไร ปี 64 ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูทำข้อสอบปี 64 65 66 67 64 65 66 67 4 ครั้ง 4 ปีย้อนหลัง ข้อนี้สบายเลย เพราะข้อนี้เหมือนกับปี 66 เลย นะครับ เป็นเรื่องสมบัติของลิมิต ซึ่งโจทย์สไตล์นี้นะครับ พี่กล้าบอกเลยว่าไม่มีในหนังสือคู่มือทั่ว ๆ ไป นะครับ และข้อสอบเก่าก็ไม่มี ทั้งๆที่เรื่องลิมิตนี่ก็คือเป็นเรื่องที่มีตั้งแต่หลักสูตรเก่าอยู่แล้ว หนูไปหาข้อสอบก่อนปี 64 ทำมันก็มีโจทย์ลิมิต แต่โจทย์สไตล์เนี่ยไม่มี สไตล์ไหนมาดูกัน โจทย์มีกราฟ 2 ตัวครับ ด้านซ้ายเป็นกราฟ f นะครับ ด้านขวาเป็นกราฟ g โจทย์บอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ <coughs> ลิมิต f(x) บวก gx หาค่าได้ หลายคนเจอประโยคนี้ปุ๊บ นะครับ ก็เริ่มเลยจาก ลิมิต f(x) บวก gx นะจะมีค่าเท่ากับลิมิต f(x) บวกลิมิต gx นี่หลายคนมาถึงเขียนประโยคนี้เลยพี่บอกว่าเฮ้ย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ หันหน้ามามองพี่ละครใส่เลยบอกเฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นติวเตอร์หรือเปล่า เป็นครูหรือเปล่าไม่รู้อ่ะลิมิตมันแจกได้หมดบวกลบคูณหาร เขียนอย่างนี้ได้ไหมครับน้อง คำตอบคือไม่ได้นะ จริงเหรอพี่ ลิมิตมันแจกได้หมดนะบวกลบคูณหาร แจกเข้าเลขยกกำลังแจกเข้า absolute อะไรก็แจกได้ทำไมแค่แจกเข้าผลบวกแจกไม่ได้ คำตอบคือลิมิตจะแจกได้ลิมิตต้องหาค่าได้ก่อน หนูจะแจกแบบนี้ได้เนี่ยไอตัวนี้ต้องหาค่าได้ ตัวนี้ก็ต้องหาค่าได้ แต่ประเด็นคือลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1เนี่ยมันหาค่าได้หรือเปล่า นะครับพี่เชื่อว่าหนูรู้ครับว่าการที่ลิมิตจะหาค่าได้นั้นลิมิตซ้าย ต้องเท่ากับลิมิตขวา นะครับดูจากรูปเลย ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านลบ กับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านบวก มันมีค่าเท่ากันหรือเปล่า x เข้าใกล้ 1 ทางด้านลบแปลว่าอะไร ที่เราเรียกลิมิตซ้าย ก็คือ x น้อยกว่า 1 นิดๆ x น้อยกว่า 1 นิดๆอยู่ตรงนี้ เห็นปะ ถ้าลากค่าไปตุ๊ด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  ถ้าเอาจริงๆแล้วมันจะ1 1 กว่า แต่หนูอย่าลืมนะครับลิมิตเป็นเพียงแค่ค่าโดยประมาณ ลากมาที่แกน y มันก็คือประมาณ 1 นั่นแหละ ลิมิตไม่ใช่ค่าที่แท้จริงนะลูกลิมิตเป็นค่าโดยประมาณ ลิมิตขวาบ้างล่ะถ้า x มากกว่า 1 อยู่หน่อยๆลากขึ้นไปตุ๊ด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  มันก็จะเกือบเกือบ3นะครับแต่บอกแล้วเป็นค่าโดยประมาณก็ตอบ3พังแล้วครับ ลิมิตซ้ายได้1ลิมิตขวาได้3แปลว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1หาค่าไม่ได้ครับ ถ้าอย่างนี้แจกไม่ได้ ซูม get ไหม คนบอกอ้าวชิบหายแล้วมึง แล้วถ้าแจกไม่ได้ทำยังไงแจกไม่ได้ก็ไม่ต้องแจกเลยครับ นี่ ก็หาดิบๆเลย นะก็หาเป็นลิมิต f(x) บวก gx เมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านบวก กับลิมิต f(x) บวก gx ทั้งก้อนนี้เลย เมื่อ x เข้าใกล้1ทางด้านลบ เสร็จแล้วค่อยแจกตอนนี้ครับ เพราะลิมิตขวาของ f(x) มันหาค่าได้ ลิมิตขวาของ gx มันก็หาค่าได้ ลิมิตซ้าย ของ gx มันก็หาค่าได้ลิมิตโทษลิมิตซ้ายของ f(x) มันก็หาค่าได้ ลิมิตซ้ายของ gx มันก็หาค่าได้ ดูเลยลูก เอาก้อนนี้ก่อน ลิมิตขวาของ f(x) ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้เพิ่งลบไป ลิมิตขวาคือตรงนี้ตุ๊ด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 เกือบเกือบ3นะเอาค่าโดยประมาณก็ได้3นั่นแหละ บวกลิมิตขวาของ gx นี่ครับ x มากกว่า1อยู่นิดๆก็ประมาณ2 3บวก2ได้5 ทันไหมลูก มาดูลิมิตซ้ายของ f(x) ลิมิตซ้ายของ f(x ก็ประมาณ 1 บวกลิมิตซ้ายของ gx โอ้ลิมิตซ้ายของ gx ยาวแล้วลูกอยู่ข้างบน ประมาณเท่าไหร่1 2 3 4ประมาณ4โอ้โหไม่น่าเชื่อ นะบวกกันยังได้5อยู่ดี ทันไหมครับ ดังนั้นจึงสรุปว่า ลิมิต f(x) บวก gx เมื่อ x เข้าใกล้1ตอบ5หาค่าได้ไหมได้ครับ แถมให้ด้วย นะว่าได้5ทันนะ ข้อขอไข่ครับ บอกว่าฟังก์ชัน f บวก g มีความต่อเนื่องบนช่วงปิดลบ2ถึง5หรือถึงปิดลบ2ถึงปิด5หรือเปล่า เด็กๆครับ หนูจะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่ลบ2ถึง5เนี่ย มันมีจุดเดียวแหละที่มีปัญหาคือตรง x เท่ากับ1จุดอื่นเขาเนียนหมด นะจุดอื่นกราฟเขาไม่มีรอยต่อครับถือว่าต่อเนื่องหมด พันข้อขอไข่เนี่ย หนูไม่ต้องไปคิดที่อื่นเลย ถ้าตัวนี้รอดหมดครับพิจารณาที่ x เท่ากับ1อย่าลืมนะครับฟังก์ชันจะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1ได้ต้องมี3ข้อข้อ1 f บวก g 1หาค่าได้ ข้อ2 ลิมิต f(x) บวก gx เมื่อ x เข้าใกล้1หาค่าได้ และข้อ3ไอ้ค่าที่แท้จริงกับค่าโดยประมาณต้องได้ค่าเท่ากัน นะไอ้ข้อ1เนี่ยเขาเรียกค่าที่แท้จริงข้อ2คือค่าโดยประมาณถ้ามีลิมิตเป็นค่าโดยประมาณหมด นะครับถ้าค่าที่แท้จริงกับค่าโดยประมาณเท่ากัน จึงจะสรุปได้ว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1น้องครับข้อ2เราทำไปแล้วจากช้อยกอไก่ได้เท่าไหร่นะ ได้5หนูมาหาค่าที่แท้จริงครับ f บวก g 1มันก็คือ f 1บวก g 1นะตามสมบัติ p ชักคณิตฟังก์ชันหนูแจกเข้าไปได้เลย f 1ได้เท่าไหร่ ดูดีๆนะ f 1เอาจุดทึบๆนะลูก f 1ได้1 g 1 g 1ก็ดูดีๆนะลูกเอาจุดทึบๆนะ เนี่ย g 1ตุ๊ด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 ได้2 1บวก2ได้3บรรลัยแล้วครับ ค่าที่แท้จริงได้3เนี่ยคือค่าที่แท้จริง ส่วน 5 นี่คือค่าโดยประมาณ มีคำว่าลิมิตเป็นค่าโดยประมาณทั้งสิ้น ฟาวครับ ค่าที่ x เท่ากับ 1 ไม่ต่อเนื่อง ข้อขอไข่ก็ผิด เข้าใจยัง ข้อคอควายพี่ว่าหลายคนพอเข้าใจแล้ว แจกได้ไหมลูก ไม่ได้ ลิมิตจะแจกได้ ลิมิตนั้นต้องหาค่าให้ได้ก่อน นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม หนูต้องหาเป็น เขียนไงดีอ่ะ เขียนแบบนี้ก็ได้ นะแจกไม่ได้ก็หาทั้งพวงนี่ก่อน กับลิมิต ซ้าย เก็ตป่ะเราค่อยแจกเข้าไป ไม่เอาดีกว่าขออนุญาตเขียนใหม่ อ่านไม่ลูกเป็นลิมิตขวา กับลิมิตซ้าย แล้วหนูก็แจกเข้าไป ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะไอ้แต่ละตัวเราหาค่าเวลาจาก choice หนึ่ง พี่หนึ่งยอมเมื่อยมือหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นลิมิตซ้าย ของ fx คูณกับลิมิตซ้ายของ gx อ่ะลิมิตซ้าย ตัวนี้ครับ นะได้1คูณกับลิมิตซ้ายของ gx ตัวนี้ครับได้4 1คูณ4ได้4ขอโทษอันนี้ลิมิตขวาสิเขียนผิดโทษ sorry อันนี้มันลิมิตขวาตายแล้ว นะครับลิมิตขวาอยู่ข้างบนนี่ ลิมิตขวาของ fx ได้3ลิมิตขวาของ gx ได้2เป็น3คูณ2ได้6ต่อมามาดูลิมิตซ้ายของ fx ลิมิตซ้ายของ fx ได้1แล้วก็มาลิมิตซ้ายของ gx ได้4นะ6เท่ากับ4ไหม ไม่เท่ากัน นะไม่เท่ากันแปลว่าข้อนี้หาค่าไม่ได้ครับ เหมือนจะยากแต่ถ้าใครเคยทำข้อสอบปี66แบบเดียวกันเลย นะกลายเป็นง่ายเลย จบตอบ choice ข้อ1มาได้ไหมลูกนะฝากไว้อ่ะ ยากนิดหนึ่งข้อนี้